สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลูกหมูจะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใส่โทรศัพท์แบบง่ายๆนะคะ ลายวันนี้นะคะ ลูกหมูจะมาถักดอกพิกุลนะคะ เป็นลายง่ายๆเรียบๆแบบนี้นะคะ pattern นี้ถักง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้ ใช้เวลาในการถักไม่นานนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไหมพรมขนาดสี่พายนะคะ สีนะคะ วันนี้ลูกหมูใช้สีหนึ่งสองสี่นะคะ จะเป็นสีครีม เข็ม crochet ลูกหมูใช้เข็ม crochet เบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ ขนาดหัวเข็มนะคะ สามจุดศูนย์ศูนย์ เอ็ม กรรไกร เข็มเก็บเศษไหมนะคะ กระดุมนะคะ จะเป็นกระดุมแฟนซีนะคะ หน้าตุ๊กตานะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีกระดุมแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้กระดุมแบบที่เพื่อนๆมีนะคะ หรือตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย เราจะขึ้นชิ้นงานแบบโซ่ขึ้นโซ่ทั้งหมด สามสิบแปด โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด พอเราถักมาได้ สามสิบแปด โซ่นะคะ เราก็จะถักย้อนลงไปนะคะ ถัก X นะคะ ถัก X ย้อนลงไปจนสุดสุดแถวนะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบหก X นะคะ หลักที่สามสิบเจ็ดตรงนี้นะคะเราจะถัก x สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะสัญลักษณ์ก็คือ V แล้วเราก็ถักวนขึ้นมานะคะ ไปทั้งหมดอีก สามสิบหก x เก็บเศษไหมตรงนี้ไปด้วยนะคะ พอเราถักมาจนจบแถวนะคะเราก็เลื่อนห่วงนะคะ เชื่อมติดชิ้นงาน ต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่หนึ่ง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะควักไหมนะคะที่หลักโซ่ ควักหนึ่งครั้ง สองครั้ง ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราซีกับหลักโซ่นะคะ ที่เราเชื่อมต่อตรงหลักแรกนะคะ จะเป็นสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็สี่นะคะ ในหลักถัดไป เราจะควักเส้นเดียวนะคะ ที่อยู่ ด้านบนนะคะ สี่ แล้วก็ถัดไปนะคะ แล้วห้า เราจะควักไหมทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ให้ได้ในเข็มทั้งหมดหกห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วเราก็รวบพร้อมกันนะคะ ลอดผ่านทั้งหกห่วงเลย ล็อกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ควักอีกห้าครั้งนะคะ ในหลักถัดไปนะคะ หลักตรงนี้หลักที่หนึ่ง ควักครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงเส้น ตรงนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ควักครั้งที่สอง แล้วก็ตรงหลักเดียวกันนะคะ ครั้งที่สาม แล้วก็ในหลักโซ่ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ให้ได้หกห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดผ่านทั้งหกห่วงเลย รวบหมดเลย จะได้ช่วงลายที่สองนะคะ แล้ว ก็ล็อกหนึ่งครั้ง ทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ควักครั้งที่หนึ่ง ตรงหลักตรงนี้นะคะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ให้ได้ทั้งหมดหกห่วงนะคะ ในเข็ม แล้วเราก็รวบหมดเลย ผ่านทั้งหกห่วง ได้ช่วงลายที่สามนะคะ แล้วก็ ล็อกหนึ่งครั้ง ทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ควักทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง หลักตรงนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า รวบผ่านหมด ได้ทั้งหมดสี่ช่วงลายแล้วนะคะ เราก็จะทำทั้งหมดนะคะ มาจนจบแถวเลยนะคะ ทำทุกหลักมาจนจบแถว ควักทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวบผ่านหมดเลย พอเราถักมานะคะ ช่วง ชุดสุดท้ายนะคะ ตัวดอกสุดท้ายนะคะ แล้วก็ เราจะยังไม่เก็บตรงนี้นะคะ เราจะมารวบ ที่หลักแรกตรงนี้เลยนะคะ เราจะมาล็อกตรง หลัก ดอกแรกตรงนี้ ต่อไปนะคะ แถวที่สอง แถวที่สองเราจะขึ้นโซ่สอง หนึ่ง สอง เราจะถักทีนะคะ สองครั้งในหลักเดียวกัน ที่ดอกแรกตรงนี้นะคะ ถักทีนะคะ รวบผ่าน แล้วก็ถักไป ทุกหลักนะคะ ให้ลงตำแหน่งที่เป็นช่วงดอกนะคะ แถวที่สามเราจะถักเหมือนแถวที่หนึ่งนะคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะถักนะคะ ควักทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามตรงหลักโซ่ตรงนี้นะคะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ แล้วก็ครั้งที่ห้านะคะ ให้ได้หกห่วงแบบนี้นะคะ เราจะ รวบทีเดียวนะคะ แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเชื่อมในหลักถัดไปนะคะ ตอนจบแถวนะคะ เราจะมาล็อกตรงตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนแถวที่หนึ่งเลยนะคะ ถักเหมือนแถวที่หนึ่งเลย ควักทั้งหมดห้าครั้ง แล้วก็รวบทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รวบ ล็อกหนึ่งครั้ง ทำซ้ำเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่สามนะคะ แล้วก็ถักเหมือนแถวที่หนึ่ง พอเราจบแถวที่สามนะคะ แถวที่สี่ เราก็จะถักเหมือนแถวที่สองนะคะ ให้เพื่อนๆถักสลับกันไปนะคะ ให้ได้ความสูงนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ หรือตามขนาดของตัวโทรศัพท์ของเรานะคะ พอเราถักมาได้ความสูงนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ขนาดของลูกหมูตรงนี้นะคะ ที่ถักมานะคะ จะเท่ากับตัวโทรศัพท์ที่ลูกหมูใช้นะคะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักเก็บขอบแล้วก็ถักสายนะคะ เราจะมาหาตำแหน่งกึ่งกลางที่เราจะถักสาย ล็อกนะคะ ใส่กระดุมนะคะ ใส่กระดุมตัวนี้นะคะ ดูตำแหน่งให้กึ่งกลางนะคะ ขนาดของตัว กระเป๋าใบนี้นะคะ จะอยู่ประมาณหกนิ้วนะคะ ตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองขยับนะคะ ดูให้กึ่งกลางนะคะ หรือเราจะลองนับดอกพิกุลนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้ก็ดอกที่เก้านะคะ ประมาณนี้ กึ่งกลางตรงนี้เลยนะคะ หรือเราจะลองพับแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบที่เราถนัดได้เลยนะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ให้ดูกึ่งกลางนะคะ พอเราได้ตำแหน่งกึ่งกลางแล้วนะคะ เราก็จะถักเก็บขอบนะคะ วิธีการเก็บขอบเราจะถักเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงไปทุกหลักนะคะ ซีผ่านแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ขอบ แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เราจะเก็บขอบแบบนี้นะคะ ถักซีหรือเลื่อนห่วงไปทุกหลักนะคะ พอเรามาถึงตำแหน่งที่เรากึ่งกลางไว้นะคะ เราจะขึ้นโซ่ทั้งหมด สิบสาม โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พอเราได้ สิบสาม โซ่นะคะ แล้วก็ ซีลงมาตำแหน่งเดิมนะคะ ตรงนี้เราก็เลื่อนห่วง ล็อก นะคะ C ที่หลักเดียวกันนะคะ แล้วก็เราก็ C นะคะ ไปทุกหลักจนจบแถวนะคะ จนเรามาจนจบแถวตรงนี้นะคะ เราถักตัว สายล็อกกระดุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมา เย็บตัวกระดุมติดกับกระเป๋านะคะ วางตำแหน่งนะคะ ให้กึ่งกลางที่เราจะคล้องตัวกระดุมนะคะ ให้เพื่อนๆตัดไหมนะคะ ไว้สำหรับเย็บนะคะ สีเดียวกันกับตัวชิ้นงานนะคะ ตัวไหมพรมตัวนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมดสี่พายนะคะ เราจะคลายออกให้เหลือสองเส้น เราจะแบ่งออกมานะคะ เราจะแบ่งออกมาแบบนี้นะคะ ไว้เย็บ กระดุมนะคะ เราก็จะเย็บได้ ตัวชิ้นงานตัวเดียวกันกับตัวกระเป๋านะคะ จะได้สีเดียวกันนะคะ เราก็ใช้เข็มที่เล็กนะคะ ที่สามารถ ลอดกับตัวกระดุมนี้ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์ลายดอกพิกุลนะคะ ลายนี้ถักง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้ สำหรับคลิปนี้ลูกหมูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ